Walk on air under ใต้ bake อบ mix ผสม grass หญ้า why ทำไม take turn สลับ Halloween ใน เรียน ส่วนใหญ่ วิ่ง ติ๊กนะ ผิด นก สูงกว่า เท่าใดโทษทีทำไมเมื่อไหร่ เมื่อใด เอ่อสวนน้ำ พม่า ขวา อย่างไร เป็นอยู่คือ ใครปวดหัว ถูก เล็กน้อย สิงโปร์ วันอะไรนะ วันพฤหัส แดน มากกว่า หยุด บน งู ลอยกระทง ถนน เท่าไหร่ แบบนับได้ เอ่อ เห็น แผนที่ แพนด้า สั้นกว่า วันเด็ก ที่ไหน จริง คริสต์มาส อะไร ขอบคุณ ช่วยเหลือ ที่ ต้อนรับ ข้าม อะไรวะ ตรง ตรงกันข้าม ยินดี ผิด โทษที แปลว่า ด้วยความยินดี เท่าไหร่นับไม่ได้ เคยเห็น เดิน นักเรียน คว้าแมน เวียดนาม Friday วันศุกร์ พี่ชายน้องชาย ชั้นระดับ ลืม มันลืมทุกคำแหละ Great แปลว่ายิ่งใหญ่ หรือว่าเยี่ยม ซ้าย รู้จัก ไม่อธิบายซ้ำ ดูเอง สอบเสร็จมาดูของของของเดิม ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง คนคนคุยกันสองคนเหมือนเดิม แต่ประเด็นก็คือ หนูจะทำข้อสอบข้อนี้ไม่ได้เลย ถ้าหนูแปลคำนี้ไม่ออก ถามว่าสอนไปได้ยัง ขออนุญาตยกคลิปตัวเองขึ้นมา คลิปชื่อนี้ ก็ เอ่อต้องไปดูนะ แต่ว่าคืออย่างนี้ อธิบายคร่าวๆก่อน one two three four five six seven เนี่ย เป็นสิ่งที่หนูเจอมานานแล้ว ใช่ป่ะ แต่คราวนี้เนี่ย ไอไอ one one two three พวกเนี้ย มันเป็นจำนวนนับ จำนวนนับได้ แต่ถ้าเป็นลำดับที่ ลำดับที่หนึ่งออกเสียงว่า first ลำดับที่สอง second ลำดับที่สาม third first second third ส่วนตัวอื่นคล้ายๆกัน อย่างเช่น สี่ เติม th ห้า เติม th หก เติม th จากเลขที่เป็นลำดับที่ อ่ะ ถ้าเล็กไป เขียนให้ดู ดูนะ ดูนะ O N E หนึ่ง หนึ่ง T W O สอง สอง T H R W E three สาม F O U R สี่ สี่ F I F I V E ไฟห้า แล้วคราวนี้เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือลำดับที่ โทษทีฮะ อันนี้คือจำนวนนับ ถ้าเป็นลำดับที่หนึ่งคือ first ลำดับที่สอง second ลำดับที่สาม third ดังนั้นลำดับที่หนึ่ง สอง สาม เป็นสิ่งที่ต้องจำ มี ใช่ คราวนี้ คราวนี้พอลำดับที่สี่ ตั้งแต่ลำดับที่สามเป็นต้นไป ตั้งแต่ลำดับที่สามเป็นต้นไป ลำดับที่สี่ ดื้อๆเลยหนู เติม th ก็กลายเป็นลำดับที่สี่ ตัวนี้ ลำดับที่ห้า ลำดับที่หก เอาเลขหกภาษาอังกฤษคืออะไร six ลำดับที่หกก็แค่เติมตัว th ลำดับที่หก เลขเจ็ดภาษาอังกฤษคือ seven seven ลำดับที่เจ็ดคือ t seven แค่นี้คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องจำจริงๆก็คือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สาม ซึ่งมันคือลำดับที่ สาม The third ลำดับที่สาม คราวนี้เนี่ย ต้องแปล choice ล่ะ น่าจะตอบข้อไหนได้
ข้อ สองข้อสองครับผมข้อสอง
อ้าว ดูนะ ตรงนี้เนี่ย ประเด็นคือตรงนี้ The third เนี่ย แปลว่าลำดับที่สาม ลำดับที่สาม ถ้าแปลข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งแปลว่าอะไร
มันคือเวลาอะไร
มันคือเวลาอะไร The third ได้ไหม ไม่ได้ ข้อหนึ่งตัดทิ้ง
ข้อสองข้อสาม
ข้อสองแปลว่าอะไร ข้อสองแปลว่าอะไร
เอามา
How much How much is the อะไร จะเป็นลม
ดูดิ
ดูเรียน
อ๋อ บอกว่าตอบตอบข้อสองแล้วก็จากที่
อ่ะ เหตุผลก็เหมือนจะไม่แย่นะ How much ปกติเนี่ย ครูบอกว่า how much ตัวเนี้ย มันที่ครูเคยบอกมาเสมอเนี่ย มันแปลว่า เท่าไหร่ เท่าไหร่นับไม่ได้ใช่ป่ะ
พูดเลยนะพูดเลยนะ
คราวนี้ฟังอีกหนึ่งความหมาย ฟังอีกหนึ่งความหมายของคำว่า how much how much มีอีกหนึ่งความหมาย แปลว่า เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ดังนั้นข้อสองจึงแปลว่า ทุเรียน ราคา เท่าไหร่ ตอบลำดับที่สามใช่ไหม ไม่ใช่ ข้อสามอ่ะ
เอา ลุง
How many rooms are there คำถาม are there แปลว่าอะไร
แปลว่ามันเท่าไหร่
are there แปลว่าอะไร are there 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 are are there แปลว่าอะไร are there there are ดูนะ ตัวเนี้ย there are there is there are สองตัวนี้แปลว่า มี
อ๋อ
there is there are
ใส่อย่างเดียวใส่ห้องที่ทำได้
there is there are แปลว่ามี มีอะไร มีห้อง
แล้ว
how many ใช่ มันแปลว่ามีห้องจำนวนเท่าใด มีห้องจำนวนเท่าไหร่ เลลาตอบลำดับสามใช่ไหม ไม่ใช่ อันที่สี่ เป็นข้อที่ถูกข้อสี่แปลว่าอะไร แปลตามที่ครูระบายสี คุณ อันที่สองที่ต้องแปลดูสีแดงนะอันที่สอง are going แปลว่าอะไร ฟังใหม่นะ are going แปลว่าอะไร ทุกคนรู้จัก go แปลว่าไป แล้ว are going แปลว่าอะไร ฮะ ดูนะหนู ถูกต้อง Go แปลว่าไป ไม่เถียงกัน แต่ที่ต้องเถียงกันคือ is going แปลว่า am going แปลว่า are going แปลว่า กำลังไป คุ้นๆแหละคุ้นๆแหละ คุณกำลังไป ต่อมายังที่ floor floor ตัวนี้แปลว่า floor มีสองสามความหมาย ความหมายที่หนึ่ง floor ตัวเนี้ย มีสองสามความหมายแหละ floor ที่หนึ่ง เปิด floor เต้นรำ floor floor นี้ตัวนี้แปลว่าพื้น floor ที่สองแปลว่าชั้น ชั้นที่ เอ้า floor เนี่ยเป็นคำตรงข้ามกับคำว่าบินคำว่าบินภาษาอังกฤษคือ ฮะ บินที่เป็นภาษาไทยอ่ะ อย่างเงี้ย เออ airline อะไรล่ะ Airline ที่แดนพูดพูดมันทำไมอ่ะ แอร์แปลว่าอากาศ ไลน์แปลว่าเส้น จึงแปลว่าสายการบินไง โห อีหนู นี่อะไร F L Y อ่านว่า fly fly แปลว่า เออ fly แปลว่าบิน flight เที่ยวบิน ไม่คุ้นเลยเหรอหนู แดนพูดคำว่า flight สองสามหน แดนเคยพูดคำว่า flight ในห้องนี้ Finding Nemo ของม่อนเนี่ย find ตัวเนี้ย แปลว่าหา Finding Nemo หนังปลาการ์ตูน ปลานีโมอ่ะ Finding Nemo Find แปลว่าหา ดังนั้นเนี่ย ข้อเนี้ย ดังนั้นข้อนี้เนี่ย คุณกำลังไปยังชั้นใด คำตอบคือชั้นที่สามตอบข้อสี่
อันนี้มอสเราสาร
ไม่อธิบายนะเบื่อ ต้องไปละ